ลำไย60 บาทโอ้ผลไม้เยอะเนาะ อาหารสำเร็จเต็มเลยเนาะ น่ากินทั้งนั้นเลย
สั่งได้เลือกได้เลยนะคะเลือกก่อนค่ะแวะดูก่อนได้ค่ะ เลือกก่อนดูก่อนได้เลยค่ะอะไรเดียวค่ะสั่งได้เลือกได้เลยนะคะ
พี่ก่อนคนละอย่าง อันนี้คนไหนชอบขนมหวานนะ สวรรค์เลยขนมหวาน แล้วก็โซนผลไม้ในตลาดสำโรง นะมีขายสัตว์เลี้ยงด้วย
เอาอะไรจำได้เลยคะ
และเบิร์ด หงโยก นี่ก็จะเป็น อะไรอ่ะอันนี้อะไรอะครับ อ๋อเป็นอาหารพม่า ใช่ไหมครับอ๋อ โอ้น่าสนใจมาก เขาเรียกเรา180อันนี้150ของ น่าสนใจ150 120ก็มีนะ แต่น่าจะแบบแก่แล้ว ขนมด้วย โอ้ของกินเยอะมากเลย ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ ขนมหวาน นี่เนื้อหมู ข้างในหมู ไก่ อันนี้ก็ น่าจะเป็นพวกหมูกระทะ โอ้มีนี่ด้วยนะ โอ้ร้านนี้ คนชอบหม่าล่าคนชอบอาหารจีนนี่แจ๋วเลยนะครับ ร้านอะไรอะ ร้านลุงใบ ร้านลุงใบ นี่ลูกชิ้นสำเร็จนี่ก็เนื้อวัว ปลาทอด ร้านอาหารป่า ปลาตะเพียนโลละ70 บาทซื้อและทำให้ด้วย อันนี้น่าจะหมูป่าแท้นะ หรือเปล่า 3 จุด
เลยค่ะ
ผลไม้นะ
ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดช้างคุ้ม ตำบลบางหว้าแพรก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อสมทบทุน
อาหารปรุงสำเร็จเต็มเลย ขายพวกผักนะ เต้าหู้ทอดเผือกทอด
นะ35ชิ้นหนึ่ง
เป็น300เลย นี่เป็นไก่ ปลา40สตอรี่ ปลาทับทิมเป็นๆเลยนะ อืม
แซ่บแซ่บ
อยู่มาแล้ว สองสองครั้งค่ะ
หัวเลย